บ้านเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แล้วก็น่าทำเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนี้เป็นเกาะหิน นะครับ เกาะมามีหลายหลายยอดหลายทรงนะครับ อันหลังเขาก็ดีไซน์ได้แปลกตาดีนะครับ เป็น เป็นสองต้นที่ทำใช้แจกัน ใบใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ทำเป็นรากเกาะลงมานะฮะ แล้วก็ตัดเป็นชั้นๆ สวัสดีครับ พบกับ Bonsai Station ครับ วันนี้อยู่ในสถานีทัวร์สเตชัน ผมมีโอกาสมาเที่ยวประเทศเวียดนามนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดหลินอึนเมืองดานัง ประเทศเวียดนามนะครับ เมืองดานังนี่จะอยู่ทางเวียดนามกลางนะครับ แล้วก็พื้นที่เขาติดทะเลนะฮะ ตรงนี้เป็นวัดที่ขึ้นชื่อของเวียดนามนะฮะ เรียกว่า เป็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ เข้าใจว่าเป็นเจ้าแม่ที่ปกป้อง เอ่อทะเลนะครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่ติดกับ ชายฝั่งนะฮะ ระยะทางที่ผมมาจากเมืองดานัง มาที่วัดหลินอึนนี่ไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ ใช้เวลา ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นแล้วสะดุดตาเลย ของ ที่นี่ก็คือบอนไซนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยผมผ่านไปตามเมืองต่างๆของประเทศเวียดนามนะฮะ ก็จะเห็นบอนไซหรือไม้ประดับปลูกอยู่ตามหน้าบ้านนะครับ ซึ่ง คนเวียดนามเนี่ยผมเชื่อว่า รักการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็วันนี้มาเห็นบอนไซ ทรงแปลกๆนะครับ ซึ่งเราน่าเอาไปทำตามนะฮะ อย่างเช่นต้นเนี้ยเป็นเกาะหินนะฮะ แต่การตัดเนี่ยเขาจะตัดเป็นไม้ช่อ นะฮะ ตัดเป็นช่อกลมๆนะครับ กลมเขาก็ไม่กลมทีเดียวนะฮะ จะกลมคล้ายๆกลมครึ่งวงกลมคล้ายๆลูกจันทร์บ้านเราอะนะครับ คราวนี้ เขาก็ปลูกบนหินนะครับ และกระถางนี่ใหญ่มาก กระถางนี่น่าจะเป็นกระถางที่ เททำที่หน้างานเลย เอาแบบมาทำที่หน้างานนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งของเกาะหินนะครับ อันนี้ก็ดูแปลกตาดีนะฮะ ต้นนี้เป็นต้นไทรนะครับ จากเป็นไทรใบแก้วบ้านเราเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลำต้นเนี่ยเขาจะทอดอยู่บนก้อนหินนะครับ แล้วมีรากเลื้อยลงมานะฮะ นี่ก็สวยงามดีนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาจะเป็นเจดีย์ใหญ่เลยนะฮะ สวยงามนะครับ รับกับ บอนไซเยอะมากนะครับ มีรูปทรงที่หลากหลาย เดี๋ยวผมจะ พาไปดูทรงแปลกๆที่บ้านเราไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แล้วก็น่าทำเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นนี้เป็นเกาะหิน นะครับ เกาะมามีหลายหลายยอดหลายทรงนะครับ มองมองหินเป็น เป็น background นะครับ แล้วก็ต้นเนี่ยจะอยู่ทางด้านนอกนะครับ การดัดก็ง่ายๆเลยนะฮะใช้ลวดดึงนะครับ แล้วก็ตัดพุ่มนะฮะ ก็ดูสวยงามดีนะครับ แล้วเมื่อกี้ผมผ่านมาก็เห็นเขากำลังตัดพอดีเลย แล้วนี้นะครับก็เป็นไทร เป็นรากไทรเลยนะครับ ซึ่งไทรพวกนี้ ที่ผมไปเนี่ยทางเวียดนามเหนือทางฮานอยเนี่ยจะนิยม รูปทรงคล้ายๆแบบนี้เยอะนะครับ แต่อันนี้อยู่เวียดนามกลางนะครับ ประเทศเวียดนามเนี่ยพื้นที่เขาจะยาวๆนะครับ แล้วก็ ก็จะมีเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะครับเมื่อก่อนนี้ ปัจจุบันนี้เขาก็รวมกันไปแล้วนะครับ นี่เป็นต้นไทรนะครับ ก็ตัดเป็นทรงแปลกๆสวยดีนะครับ เราน่าไปทำที่บ้านเราก็น่าทำนะครับ คือทำเป็นไม้ประดับก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมาทำเพื่อประกวด อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นจิก ครับ ต้นจิก ก็ผิวพรรณดูเก่าแก่ดีนะครับ ก็ทำเป็นกึ่งๆไม้ประดับนะครับ แล้วก็ตัดเป็นฟอร์มเตี้ยๆกระชับกระชับ เป็นบอนไซนะครับ แล้วก็ ดูสวยงามดีนะฮะ ด้านหลังฉากเป็น background ไปก็เป็นทะเล ครับ อันนี้ เป็น เป็นเมืองท่องเที่ยวของเขานะครับ เวียดนามกลาง เดี๋ยวเราไปดูต้นแปลกๆกันอีกครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆทรงต้นบ้านเรานะฮะ ดูโคนก็ดูเก่าแก่ดีเลยนะครับ คล้ายๆทรงต้น อันหลังเขาก็ดีไซน์ได้แปลกตาดีนะครับ เป็น เป็นสองต้นนะครับ แล้วก็การดัดเขาก็จะมีสไตล์ของเขานะครับ ก็กึ่งๆบอนไซเรานี่แหละครับ แล้วก็สวยงามดีนะครับ ต้นหลังเหมือนไม้เกาะหินแล้วก็ตกกระถางลงมานะครับ สองด้านจะรูปทรงคล้ายๆกันแต่ตกกันคนละด้านนะครับ ก็เราก็จะได้ไอเดียนะครับ ได้ไอเดียในการทำต้นไม้นะครับ ดูหลากหลายทีเดียวนะครับ ที่ทำใช้แจกัน ใบใหญ่เลยนะฮะ แล้วก็ทำเป็นรากเกาะลงมานะฮะ แล้วก็ตัดเป็นชั้นๆนะครับ ก็ดูดูสวยนะ ดูสวยดูแปลกตาดีครับ ด้านหน้าต้นนี้น่าจะเป็นต้นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ แล้วก็ เขากำลังตัดแต่งเลย นะ อันนี้เป็นราก นะครับ ดูไกลๆนี่เขาดัดยันรากเลยนะครับ รากก็ยังดัดนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังตัดแต่งพอดีนะฮะ การตัดแต่งเขาก็จะใช้ ใช้สแลนคลุมด้านล่างนะฮะ คงไม่ให้เปื้อนนะครับ แล้วก็ง่ายกับการเก็บ รากก็ดัดด้วยนะฮะ ให้ให้หงิกงอ ครับ รากเป็นแผงไปเลยนะฮะ รากเป็นแผงไป ต้นนี้ต้นใหญ่ทีเดียวนะครับ แล้วก็กระถางน่าจะใช้แบบแกะ ครับ แต่ก็ดูสวยงามดีนะครับ เป็นงานปูนปั้น อันนี้น่าจะเป็นปูนปั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นต่อไป ในกระถางของเขาเอง ผมว่าเขาก็พิถีพิถันนะฮะอันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นปูนปั้นอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปั้นเป็นลายดอกไม้นะครับ ส่วนต้นนี่ก็ใหญ่ อันนี้ ช่อจะใหญ่แล้วนะครับ ด้านบนนี่มีแบบด้วย นะฮะเป็นแบบเหล็ก โค้งๆแล้วก็เป็นเหล็ก ทำให้ด้านล่างเรียบแล้วก็ตัดเป็นครึ่งวงกลมนะครับ ก็หลากหลายมากนะฮะเยอะ เยอะทีเดียวนะครับ ทรงอาจจะ ดูคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ด้าน ต้นแปลกๆต้นหนึ่งก็จะเป็นสนใบพายนะครับ อันนี้เป็นต้นไทร อันนี้เป็นต้นไทรนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสนใบพาย นะครับตัด ตัดเช่นกันนะครับ นู้นเป็น ต้นสน แต่ทำรากดัดให้งอด้วยนะครับ ผมว่าดูรับดีกับ องค์เทพหรือองค์อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับที่อยู่ ด้านหน้านะครับ ที่มี นะฮะในตัวองค์เทพเขาก็จะมีเส้นโค้งของลายผ้าลายเลย ดูแข็งแรงบึกบึนนะครับ แล้วก็มีความอ่อนช้อยแต่ว่าพอมาถึงตรงต้นไม้ก็มีลายโค้งเส้นโค้งเหมือนกัน นะฮะก็ดูรับกันดีกับ กับตัวองค์เทพนะครับ เจดีย์ก็สูงเลยนะฮะตรงนี้ตอนนี้ผมไม่อยู่ใต้ ตรงเจดีย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งแปลกๆดีครับประติมากรรมก็ออกแบบจีนนะครับดูสวยดีนะฮะดูสวย แล้วก็บอนไซก็จะเป็นองค์ประกอบหลักเลยนะฮะอันนี้ต้องดูแลดีทีเดียวนะครับเพราะว่าตัดได้ เป็นระเบียบเลยนะครับไม้หลายต้นมากนะครับ แต่ก็ตัดได้เป็นระเบียบดีนะครับ แล้วก็ จะเห็น คนกำลังทำเลยนะครับเกาะหินสวยด้วยนะฮะต้นที่เขากำลังตัดอยู่ นะถือว่าเกาะเท่มากนะครับ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังตัดแต่งเดี๋ยวเราไปดูต้นนี้กัน นะส่วนตัวผมเองนะฮะผมมองไกลๆนะครับผมชอบ การดีไซน์ของต้นนี้นะครับที่เขากำลังตัดแต่งนะครับ ใช้สแลนปูไว้นะครับไม่ให้ ใบไม้ร่วงลงมาง่ายกับการเก็บนะครับแล้วก็ หินเกาะไปนะครับแล้วก็ต้นจะทิ้งลงมาทางด้านนี้ นะกำลังตัดพอดีเลย ตัดคล่องแคล่วมากนะครับ การตัดของแกคล่องแคล่วมากนะครับปุ๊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 บเลย นะตัดคล่องแคล่วมาก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูกับดูดูดูลูกพี่แกตัดหน่อยนะครับโอ้โหร้ายกาจมากนะครับ ด้วยความชำนาญนะฮะแกจะตัดด้วยความชำนาญเร็วมากนะครับ ครับแล้วต้นนี้ผมผมชอบดีไซน์ของต้นนี้นะครับ คือ การเกาะไปแล้วจะมีกิ่งใหญ่ลงมามีกิ่งเล็กล้อลงมาทางด้าน ด้านซ้ายด้วยต้นนี้ ถือว่าเท่ดีนะครับ อีกต้นหนึ่งที่ผมเห็นแล้วแปลกตานะครับอ่าเดี๋ยวดูต้นนี้กันก่อน ต้นนี้เป็นต้นไทรจีนนะครับ เออไทรใบแก้วขอโทษครับ แล้วก็ <laughs> มองง่ายๆเลยนะฮะการวางกิ่งเขาก็ ซ้ายขวาหลังนั่นเองนะครับแล้วก็มีหน้าก็เหมือนหนึ่งสองหลังสามสี่ ครับก็การวางแบบ คล้ายๆไม้ทรงต้นนะครับ อ่าอันนี้ก็เช่นกันนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก ต้นนี้ผมว่าแปลกต้นหนึ่งก็คือด้านขวามือนะครับเขาจะรับคู่กันเลยใช้เหล็กดัด เป็นแจกันนะครับแล้วก็ต้นไม้อยู่ด้านในนะครับอันนี้ เหล็กดัดเป็นรูปแจกันนะครับรับสองข้างครับ นี่น่าจะกำลัง ตัดแต่งกันต้นนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่พนักงานทางนู้นคงมาตัดนะครับแล้วก็มีพนักงานรดน้ำนะฮะ นี่เป็น สนใบพายนะครับ ตัวนี้ตัวใบยาวนะฮะ ตอนที่ผมมานี่กำลังแดดจัดเลยนะครับแดดเปรี้ยงเลยแต่ว่า นักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะเยอะ เดี๋ยวไปดูเกาะหินอีกต้นนึงครับที่มองไกลๆแล้วก็ สวยดีครับต้นนี้ก็เป็นต้นเกาะหินอีกต้นหนึ่งนะครับที่เขาดีไซน์ได้ดีนะครับผมชอบในงานดีไซน์ของเขานะครับที่ เขาเกาะ ไล่กับหินไปแล้วมีทิ้งตำแหน่งกิ่งลงมานะฮะนั้นตำแหน่งกิ่งเขาจะค่อยๆทอดยอดลงไปนะครับแต่ต้นนี้สองสองด้านนะฮะซ้ายขวาจะค่อนข้าง balance กันครับมีลำต้นขึ้นไป นะอันนี้ก็อยู่ที่การดีไซน์ของเขานะครับ ต้นนี้เป็นไทรใบแก้วแน่นอนฮะมีลูกติดลูกสีเหลืองนะครับ แล้ว รอยนี้เพิ่งตัดแต่งนะครับจะมองเห็นง่ายๆนะครับเพิ่งทำไป นะฮะแล้วก็ใช้ลวดดึงนะครับ ใช้ลวดดึงเอาเลยนะครับเพื่อ ทำกิ่งให้ สูงต่ำนะฮะตามจังหวะของต้นไม้